<laughs> เก่งจังเลยครับ เอาเท้าเตะลูก เอาเท้าเตะครับ เท้าเตะ <laughs> เอาเท้าเตะ ไม่ ใครพาเอามือเตะบอล ฮะ เอาเท้าเตะเร็ว ไหน บอลอยู่ไหน ไปเก็บบอลมาเร็ว เก็บบอลมาก่อนเร็ว <laughs> ใครคิดดื้อ อะไรลูก หืม อะไรอะไร อะไรครับหืมเอาหยัง เอาหยัง เว้าก่อนเอาหยัง <laughs> เอาหยังเอาหยัง เอาหยังเอาหยัง เอาอะไรครับ แปลว่าอะไรครับหืม <laughs> แต่เอ ภาษาอะไรลูก ภาษามนุษย์ต่างดาวเหรอ ฮะ ฮะ
แอบต้องอยากมาลินน้ำยาน้องติด
บ่
นกเอาผ้าปิดจมูกแล้วว่ะไปยืนเบิ้งอย่างอยู่พูน
อืม
ป่านยืนเบิ้งดาราแอบไปยืนเย่มือ
อืม บ่ <laughs> ยังมาเล่นกับน้องบ่ฮะ
เออ ก็เอาผ้าปิดจมูกมามา
<laughs> ต่างยังไม่เล่นกับน้องบ่
อืมยืนเบิ้งอยู่
<laughs> ใส่แมสแล้วก็มาเล่นแหละมา
เนมอยู่ใด
เล่นกับน้องเร็ว
ก็บ่ไปโรงเรียนมันบอก
<laughs>